อ่ะถามเราเลย
เอาสวัสดีครับเซียน
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงเป็นยังไงหมานบ่เรียกด่วนสี่โมง <laughs> แม่รัดทุ่มหมดนี่
ครับ ครับผม
เอาบ่เป็นหยังมีเขาไม่รู้เป็นของธรรมดานะครับ ดวงผู้ซื้อนี่ละบ่แม่นดวงผู้ให้ดอก
ครับผม
แต่ว่าของอาจารย์เกินเขาอยู่นี่ละเก้าแปดแปดเก้าเป็นบ่หึ
เข้าจ้า
เขา
เข้าเยอะ
ครับ
อืมอ่ะมือนี่มาก แบบด่วนๆกลางดึกเนาะมืออื่นพุ่นละเขาสิได้ปล่อย
ครับผม
อยู่ไสเดียวนี่
อยู่ผิดนะครับ สามเหลี่ยมทองคำครับ
สามเหลี่ยมทองคำหนาวว่าเมื่อนี่อยู่ทางพี่หนาวได้หวานทางอุดร
ก็สีหนาวแล้วอาจารย์เนาะ
ลมวีวีแล้ว
แต่คือว่าหนาวแบบนี้ครับ อากาศอากาศดีธรรมดาครับ
อืมอ่ะสู่ไปเรื่อยๆละไทยเฮา
จ้า
อืม
ครับ
สู้ต่อนะคะ รัฐอ่าบ่แม่นรัฐบาลไทย
ตามลาวตามลาว
ลาวนะคะตำลาว วันวันจันทร์นี้ ตรงวันที่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ทางอ่าลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์เกินนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เข้าแปดเก้าเข้าตัวกลับเป็นบ่จ้า
แม่นครับผม
เข้าตัวกลับนะคะ อาจารย์เราก็ว่าโยคันซื้อในนี่ถูกแน่นอนต้องไปแล้วต้องกลับ
อืม
เนาะจ้าอ่ะอาจารย์
ครับผม
ว่าจังไดบาดนี้ว่ากันต่องวดวันที่สิบหกเนี่ย
ครับตำลาววันที่สิบหกนะครับงวดนี้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับงวดนี้มันใจครับ
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ พอเกินคนก็นวลบ่ธรรมดาพี่น้อง
งวดนี้มันใจไปทั้งบนบนนะครับ หลายกว่าทั้งล่างครับ
อ๋อ
ครับ
ให้ให้ให้นักบนเนาะ
แมนครับ
เด่นเด่นเด่นมิตรตัวนักตัวเบาเอาหนักบนนั่นเดี๋ยวได้ขออนุญาตอนุญาตเขียนก่อนตำลาว
ครับผม
พอเกินกระนวล
ออกเกิน
คนกระนวลอืมวันที่สิบหก
คนกระนวน
เอารวยสองโศกสองสั้นละพี่น้องทึ่งรัฐบาลไทยทึ่งต่ำเล่าววันที่สิบหก
สิบ
นะครับมีเลขวิ่งเลขแล่นบ่ครับเซียน
หก
มีอยู่ครับผม
ครับ
วิ่งแปด
วิ่ง
ล้องเก้าครับ
วิ่งแปด
วิ่ง แปด
รองเก้า
สองเก้าจ้า
ครับผม จับปูเลยเนาะครับ
จ้าจับคู่เลย
ครับผม
แปดเก้าแปดศูนย์
แปดเกา
แปดเก้้าแปดศูนย์
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่ง แปดสอง
แปดสามเก้าศูนย์
แปดสามเก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าสามศูนย์หนึ่ง
เก้าสามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์สาม
หนึ่งสองศูนย์สาม
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสาม
สองสาม
สองสาม
ครับอ่าวงกลมด้วยครับ
วงกลม
วงกลมเด่น
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสาม
แปดสาม
เก้าหนึ่ง
วงกลม เอาแปดเก้าแปดหนึ่งนี่แหละเข้าก็เพื่อวงแปดศูนย์
โอ้ไปวงแปดศูนย์แล้วที่บัดนี้อาจารย์แปดสามเก้าหนึ่ง
อัน ครับเก้าหนึ่ง
ค่ะเก้าหนึ่ง
เก้าสาม
เก้าสาม
ครับผม ตัวหนักๆเลยคือแปดหนึ่งแปดเก้าเออคือแปดหนึ่งครับเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ ตัวนักนักจักดาว
แปด
จักดาวไฮดาวเลยเนาะ
ใส่ดาวไปเลยครับ
ใช้ดาวแปดหนึ่งครับสามดาวเลยครับ
อืม
แปดหนึ่งสามดาว
ครับ
ใส่ดาว
เก้าหนึ่งสองดาว
เก้าหนึ่งสองดาว
ครับงวดนี้ให้นักไปทั้งบนนะครับ
ให้นักไปทั้งบนเด้อ FC
เก้าหนึ่งสองดาว
สองดาว
ครับผม มั่นใจสุดๆคือแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งครับผม มันชนกันหลายสูตร
ค่ะ
ครับ นี่นะครับถึงสิหลายตัวแต่ว่าก็มีตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะอาจารย์เนาะนะครับ
ครับผม
วงกลม แต่ว่าเวลาเป็นล่วงใส่วงกลมแปดศูนย์เซยแทนที่จะเป็นหาได้เป็นหกหางพี่น้อง
อืมมันเป็นยัง
เอาว่าเป็นหยังนะครับ
แต้มไฮโยมากไฮโยโต อาจารย์เล่า
ถ้าถ้า FC มาหลายตัวให้เรียนติดแปดกับติดเก้าด้วยครับ
ติดแปดกับติดเก้า
เห็น ครับ
ครับผม
ค่ะ
ใน
ผู้งบหน่อยก็แปดหนึ่งเก้าหนึ่งขึ้นไปรถครับ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งคืนไปเลย
งบน้อย
งบหน่อย
เอาแต่แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งเท่านี้พ่อเป็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมอันอันนี้สองดาวสามดาวเลยครับเนี่ย
โอ้ ค่ะ
อ่าสองดาวสามดาวแปดหนึ่งสามดาวเก้าหนึ่งสองดาว
ครับ
นะครับ เอาเวลาทวนตัวเลขให้เซียนเราเนี่ย
ขีดเส้นใต้ให้
สำหรับแนวทางตัวเลข พอเกินคนกระนวนนะครับงวดที่ผ่านมาเราก็เข่าอยู่นะครับแปดเก้าเก้าแปดมือมือนี้ก็ยังมีแปดเก้าเก้าแปดตามมาอีกด้วยนะครับสำหรับมือนี้นะครับ
ตัวเด่นเราพร้อมเน้น
อืม
ตัวเน้นพร้อม
อืม
แต่ว่าแห่ง
แต่ว่าบ่ใส่ดาว
แห่งว่าแห่งว่า
เอาลำมาลัดทวน
ค่ะตำลาว งวดประจำวันที่สิบหกงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งเด่นแปดกับเก้าแปดกับเก้านี่เด่นแปดล่องเก้าเป็นบออาจารย์เฮือทอกันเลย
แม่นครับผมเด่นแปดร้องเก้าครับ
เด่นแปด
กลมกลมแปด
เด่นแปดรองเก้าเนาะ อ่ะ
ครับผม
ผมก่อน เด่นแปดรองเก้านะคะสำหรับเลขวิ่งเลขเด่นนะคะ ส่วนในตัวเลขจับคู่มีแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามสองสาม
วงกลม
วงกลมเด่นเน้นสุดๆแปดหนึ่งสามดาวเก้าหนึ่งสองดาว ส่วนแปดเก้ากับแปดสามกับเก้าสามนี่ก็วงกลมอยู่แต่ว่าบ่ได้ดาวเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ถูกต้องบ่ค่ะ มีตกตัวใดบ่
แม่นครับถูกต้องครับผม
ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องเลยนะครับ
เอามักพิเศษ อาจารย์
มักพิเศษที่แปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง
ครับ
ตัวเดียว โฮโล
ครับผมแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละครับ
อืมแปดหนึ่งเก้าหนึ่งคน
จ้า แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
สำหรับคนงบหน่อยพี่น้อง ผู้งบหลายกับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนหน้ากระดาษใส่เลยนะครับ เอาขอบคุณเสียหลายๆครับผม
ครับผม
ครับให้โชคให้มาเด้อขายของให้ได้ขายดีๆนะครับ เด้อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ